สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง World Financial and Investment นะครับวันนี้ทาง ผมก็จะมาวิเคราะห์เรื่องทองคำนะครับ ก็วันนี้ เราก็ได้เห็นแล้วว่าราคาทองคำได้ปรับขึ้นและลงนะครับ มีการประกาศ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย ตกลงมานะครับ เมื่อสัก 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมา นี่ก็เวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีนะครับ ก็ทำให้ตลาดทองคำเนี่ยเกิดความผันผวนขึ้นมา ในหน้าจอตอนนี้ผมก็ได้เปิดราคาทองคำนะครับใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ราคาทองคำก็อยู่ช่วง sideway อยู่นะครับ ก็ยังไม่มี การ ปรับตัวอย่างรุนแรงใดๆนะครับ ก็แต่ช่วงแท่งเทียนเมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมีการปรับขึ้นปรับลงอย่างผันผวนมากนะครับ แล้วก็ในชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับลงมาลึกเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,845 เหรียญนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่ 1,854 53 เหรียญประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปดูในช่วง time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับผม ก็ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเรา เห็นได้ชัดเลยว่ามันอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ก็คือ downtrend นะครับ sideway downtrend เลย ก็ ราคาก็อยู่ที่ ระหว่าง 1,854 หรือ 1,853 นะครับ ก็กำลังร่วงลงมานะครับ ต่ำสุดนี่ผมคาดเดาไว้ว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู ช่วง ก้นเหวตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตเรียกก้นเหวแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้ ก็คือมันอยู่ตรง ปลายของเส้นเลือดแดงนะครับ จะอยู่ที่ 1,806 ครับ ก็คือแนวรับ ต่ำสุดก็ 1,805 หรือ 806 นี่นะครับ ก็ น่าจะเป็นวันที่ น่าจะพรุ่งนี้เช้านะครับ เพราะนี่ผมเปิด time frame 4 ชั่วโมง ก็น่าจะใช้เวลาถึงวันที่ 18 เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็แค่วันที่ 14 ก็คือวันอังคาร แต่พรุ่งนี้ก็มีโอกาสร่วงลงมาถึงที่ 1,817 นะครับสำหรับราคาทองคำ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ Time Frame Day นะครับ ก็รายวันเนี่ยราคาทองคำก็ได้ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็อยู่ช่วงปลายสีแดงของเส้นเลือดตรงนี้แล้ว ตรงนี้เราจะเรียกว่า Highway Channel Indicator แต่ผม เรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆนะครับ มัน ก็คือคล้ายๆเส้นเลือดนะครับ มันมีขึ้นมีลง แต่เมื่อมันจะขึ้นสูงสุดเนี่ยมันไปแตะตรงเพดานสีแดงแล้วมันจะลงมา แล้วเมื่อแตะเพดาน หรือปลายเส้นเลือดนะครับ ด้านผิวของเส้นเลือดเนี่ย มันก็จะ ดีดขึ้น เราก็สามารถซื้อเลยนะครับ ก็เหมือนที่ผมเมื่อ EP ก่อนๆหน้าก็เคยแนะนำวิธีการใช้แล้ว ก็ถ้า มีการแตะที่ ผิวของ สีแดงตรงนี้ ทั้งด้านล่างหรือด้านบนเนี่ย มันก็จะปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ ใกล้ๆปลาย ตรงผิวเส้นเลือดแล้วมีโอกาสปรับขึ้นสูงนะครับ แต่ตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงขาลงเพราะ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันกำลังเอียงลงมาอยู่ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่เราสามารถมองเห็นได้ว่า ตรงนี้เนี่ย มันจะร่วงลงมาต่ำสุดตรงนี้ใช่ไหมครับ ตามที่ลูกศรผมชี้นะครับคุณอาจจะไม่มองไม่เห็นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม จะย่อตัวกล้องสักนิดนะครับแล้วคุณท่านผู้ชมสามารถเห็นนะครับว่าเนี่ยตัว แท่งเทียนเนี่ยมันจะร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะ โอเคก็ ช่วง 1,810 น่าจะร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 1,805 หรือ 1,806 นะครับ แล้วก็มีโอกาสขึ้นเพราะ Highway Channel เนี่ย มันโค้งขึ้นใช่ไหมครับ ผมคิดว่า Highway Channel ตัวนี้เนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ ประมาณ 60-70% เลยทีเดียว ก็ ใน Time Frame Day เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้น เช่นกันนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยประมาณวันที่ เดือนมีนาคม 11 มีนาเนี่ยมันจะ ร่วงลงนะครับ ราคาทองคำ ส่วนใน Time Frame ที่ 15 นาทีเห็นไหมครับ มันก็อยู่ในช่วง Sideway มันก็ขึ้น up and down ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ เพราะตอนนี้ เกิดตลาด มีความผันผวนเพราะมีการ รายงานผล อัตราเงินเฟ้อนะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำร่วง ก็คือเงินเฟ้อมี กระทบ มีผลกระทบต่อราคา US ดอลลาร์และราคาทองคำนะครับ ก็ถ้าเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นเนี่ย ก็ ราคาทองแล้วก็ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็ร่วงลงใช่ไหมครับ ทำให้ราคาทองคำเนี่ยก็ร่วงตามไปด้วยนะครับ เพราะ เห็นอันนี้ก็ร่วงลงเยอะเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะมีข่าวอะไรแรงๆนะครับ ก็เห็น ราคาทองคำร่วงหนักเลยนะครับเนี่ย ขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วก็ร่วงลงมากลับที่เดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นไปได้ว่ามันจะร่วงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงวันที่ 15 16 เพราะนี่คือ time frame 15 นาทีนะครับ ก็ขอให้ ท่านผู้ชม ทำการ money management และวาง stop loss ให้ดีๆนะครับสำหรับการเทรดทองคำก็ในช่วงนี้ คลิปนี้ก็มีการสนับสนุนโดยนะครับ XM นะครับโบรกเกอร์ที่ มีความนิยมนะครับ สามารถถอนได้ไวแล้วก็ ฝากเงินได้ไวด้วย แล้วผมใช้อยู่ประจำก็ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ ระบบเสถียรมาก แล้วก็การฝากเงินถอนเงินนี่ก็ใช้เวลาไม่ถึง 2 วันเลยนะครับ วันเดียวบางที ภายในวันเดียวก็รับแล้วนะครับ ท่านที่สนใจสมัครนะครับ จะได้รับโบนัสเทรด 50 เหรียญนะครับ แล้วก็ลิงก์นี่ก็คือลิงก์ที่สามารถสมัครได้นะครับ ก็ให้ ผู้ที่สนใจสมัครสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะแปะอยู่ใต้ description ของ วิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงขอให้ ท่านผู้ชมและนักลงทุนใหม่ๆติดตามราคาทองคำให้ดีนะครับสำหรับการเล่นทองคำเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงมาก ก็ขอให้ทุกคน ทำ money management แล้วก็ ติดตามข่าววิเคราะห์ข่าวนะครับ ขอบคุณมากครับ